นี่ครับสภาพก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ที่เจ้าของนาได้หว่านไว้นะครับ หว่านไว้ แล้วก็ ติดโรคนะครับ ติด มาเติมกล้ากันก่อน นี่ทีมงานบัวลอย อย่างนั้น นี่มือซ่อมนะครับ มือซ่อมของเรานะครับ เวลาที่ไหนว่างก็
คนนี้นะไม่สำเร็จหรอก
<laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเรา channel นะครับ วันนี้ก็มารับจ้างดำนา เจ้าสุดท้ายแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี่ครับ นี่ครับข้าวของเรานะครับที่ ใส่รถบรรทุกมานะครับ เราจะได้ไปปลูกให้ลูกค้านะครับ ปลูกไปแล้วครับ ตั้งแต่เช้าครับ น้ำเยอะนะครับ น้ำมาแล้วนะครับ นี่ครับ ตรงโน้นครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ปลูกมาตั้งแต่ ตอนเช้าแล้วครับ แปดนาฬิกาครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ ก็มีปัญหานะครับ เกี่ยวกับการหว่านครับ หว่านแล้วหญ้าขึ้นเป็นโรคนะครับ เจ้านี้หว่านมาสองรอบแล้วนะครับ แล้วก็ ไถเทือก ไถเทือกนะครับ รอบที่สามนี้เราก็แก้ปัญหาให้นะครับ โดยการมาปลูกให้นะครับ เพาะกล้าให้ปลูกให้ครับ มีปัญหากันเยอะนะครับ นี่ครับเป็นรอยรถไถนะครับ ที่เจ้าของนาก็สละให้นะครับ เพื่อเพื่อนเกษตรกรด้วยกันนะครับ ที่เราจะต้อง ช่วยกันนะครับ เพราะว่าที่นาที่เราไปปลูกให้อยู่ กลางเลยนะครับ โอ้ปลาปลาปลา ปลาเล็กปลาน้อยครับ มีปลาอยู่ครับ นี่ครับข้าวหวานครับมี ครับออกบ้างไม่ออกบ้างนะครับ เป็นโรคบ้างหญ้าขึ้นบ้างนะครับ แต่เจ้าที่เราไปปลูกให้นี้นะครับ ก็ หว่านสองครั้งแล้วนะครับ ครั้งที่สองนี่หว่านออกมาต้นหงิกต้นงอเลยนะครับ ก็ต้องไถแล้วก็เทือกใหม่ เราก็เพาะกล้าให้เป็นเวลา สิบห้า วัน ตรงกับวันนี้เลยนะครับ วันที่ หก กันยายน หกสาม ครับท่านผู้ชมครับ ถามว่ายังปลูกกันได้ไหม เราปลูกให้ครับ รับรองผลดีแน่นอนนะครับ ได้ผลผลิตดีแน่นอน เราใช้กล้าข้าว ไวแสงครับ เป็นข้าวดอพันธุ์ทางเหนือนะครับ นี่ครับดูสภาพ แปลงนาที่ใกล้ๆนะครับ เป็นนาหวานนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ แปลงนาที่เราจะมาปลูกให้ครับ เราปลูกตั้งแต่แปดนาฬิกาแล้วครับ ตอนนี้ก็สิบเอ็ดนาฬิกาแล้วนะครับ พื้นที่มีประมาณห้าไร่นะครับ วันนี้เจ้าสุดท้ายของปีหกสามนะครับ นี่ครับสภาพก็เป็นแบบนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ที่เจ้าของนาได้หว่านไว้นะครับ หว่านไว้ แล้วก็ ติดโรคนะครับ ติดโรค แล้วก็หญ้าขึ้นนะครับ นี่ครับ ก็ตัดสินใจ ไถแล้วเทือกใหม่นะครับ นี่ครับแปลงเดียวกันนะครับ ตรงนี้หว่านแต่ไถไม่หมดนะครับนี่ครับ เทือกไม่หมด ก็คงจะคิดว่าดีอยู่นะครับยังดีอยู่ ที่ไถที่เทือกไปนี่คงอาการหนักนะครับ เราไม่ได้มาเห็นตอนที่ก่อนไถก่อนเทือกนะครับ แต่เราทำหน้าที่ เพาะกล้าให้แล้วก็มาปลูกให้นะครับ พื้นที่ประมาณห้าไร่ครับท่านผู้ชมครับ ดูแปลงนี้ก็ไม่ใหญ่นะครับเป็นแปลงเล็ก สามารถไปได้ทุกที่ครับ ไปได้ทุกที่ไปได้ทุกทางครับ นาขั้นบันไดเราก็ไปให้นะครับ เพราะว่าอำเภอภูซางเชียงคำนี่ครับก็เป็นพื้นที่ ติดภูเขาติดดอยนะครับบางที่ก็อยู่ติดดอย เป็นนาขั้นบันไดเราก็ ไปปลูกให้ครับ เราเห็นใจกันนะครับชาวนาด้วยกันนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับก็เป็นรถดำนาของเรานะครับ ที่ เราได้มา ปลูกให้ลูกค้านะครับ น้ำพอดีแล้วครับเป็นแบบนี้นะครับ มาเติมกล้ากันก่อน เติมกล้าพันธุ์ของเรากันก่อนนะครับ นะครับตอนนี้เป็นแปลงยาวแล้วครับแปลงนี้เป็นแปลงยาวเลยนะครับ อ่าครับไปแล้วครับไปแล้วครับ แบบนี้ปลูกง่ายเลยนะครับเพราะว่าเจ้าของนา ไถเทือกปั่น ไว้ล่วงหน้าสี่ห้าวันแล้วนะครับดูดินครับท่านผู้ชมครับ ดูดินที่เราปลูกไปนะครับ ครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับต้นข้าวก็ ติดดีแน่นอนนะครับ
ยังตีมันหมอ
ติดดีแน่นอนงอกงามแน่นอนนะครับได้ผลดีกว่าหว่านเมื่อสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ก็ลงทุนหมดไปหลายหมื่นแล้วนะครับสองครั้งที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ก็มาจ้างทีมงานของเราปลูก นี่ทีมงานบัวลอย อย่างนั้น นี่มือซ่อมนะครับมือซ่อมของเรานะครับ เวลาที่ไหนว่างก็
ขาดคนนี้นะไม่สำเร็จหรอก
<laughs> นี่แหละถ้าเวลาที่ไหนว่างที่ไหนหลุดนะครับ ก็มีการหลุดนะครับท่านผู้ชมครับเวลาหัวจิกจิกไม่ลงนะครับ บัวลอยก็ไปจัดการซ่อมให้ นี่ครับมือซ่อมของเรานะครับ บัวลอยก็จัดการซ่อมให้ทางมุม
นี่คือมือซ่อม
ไม่ใจซ่อมรถนะซ่อมเข้า
เวลาที่รถกลับตอน หมดแปลงนะครับก็จะมีที่ว่างที่ให้ซ่อมอยู่นะครับถ้าไม่มีที่ว่างที่ให้ซ่อมก็นั่งอยู่ร่มสบายๆนะครับ ทำงานแบบสบายๆครับ แต่คน บังคับรถคน
คนกำรถ
ปลูกนี่ก็สบายอยู่นะครับเพราะว่าไม่หนักนะครับไม่เหมือนขับรถไถเดินตามนะครับ ก็จะเบากว่านะครับถ้าเป็นรถไถนาเดินตามก็จะ หนักกว่านี้นะครับ ถ้าคนที่ชำนาญแล้วนะครับอย่างลุงสมหวังนะครับ ก็จะรู้ที่รู้ทางรู้ที่เอารู้ที่มาที่ไปนะครับก็จะเบาขึ้นเยอะนะครับ แปลงนี้เป็นแปลงใหญ่ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับปีนี้ก็เป็น เจ้าสุดท้ายแล้วนะครับของปีหกสามนะครับวันนี้วันที่หกกันยายนหกสามนะครับ เรายังปลูกกันได้นะครับเราแก้ปัญหาให้มาหลายรายแล้วนะครับ สำหรับเจ้าที่มีปัญหาเกี่ยวกับหว่านแล้ว ข้าว ติดโรคใบไม้สีน้ำตาลแล้วก็หญ้าเยอะนะครับ ก็ไถก็ปั่นใหม่ อย่างเจ้านี้ก็หว่านสองรอบนะครับรอบที่สองมาก็ ต้นข้าวหงิกงอนะครับก็ต้อง ปั่นใหม่ครับ ทีมงานของเราก็มาปลูกให้นะครับ มาปลูกให้ ติดต่อทีมงานของเราได้นะครับ เราเพาะกล้าให้เรา มาปลูกให้นะครับเพียงแต่เจ้าของนาไถเทือก เตรียมที่นาไว้นะครับ ล่วงหน้าก็ถึงเวลาเราก็จะมาปลูกให้นะครับ เราคิดในราคาหนึ่งไร่นะครับ หนึ่งไร่ รวมทั้งเพาะกล้าปลูกให้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเดี๋ยว จะทิ้งเบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับ ให้ท่านผู้ชมก็ติดต่อตามเบอร์โทรนี้ได้นะครับ หรือว่ามีปัญหาอะไรจะถามนะครับ ก็ปรึกษาได้นะครับ เกี่ยวกับรถปลูกนาใช้ไปแล้ว เกี่ยวกับรถดำนาใช้ไปแล้วมีปัญหา ปรึกษาได้นะครับเราก็ไม่หวงวิชานะครับ เราก็มีอะไรก็ช่วยกันนะครับมีอะไรก็บอกกันแบ่งปันกันไปนะครับ นี่ครับก็พันธุ์ของเรานะครับเตรียมเสียรถนะครับ เป็นเจ้าสุดท้ายแล้วครับเจ้าสุดท้าย นะครับลุงสมหวังครับ มือเอกในการ ขับรถดำนานะครับ นี่ครับเอาก้าใส่ก่อนนะครับ แปลงยาวครับแปลงยาวก็ได้เที่ยวหนึ่งหนึ่งแผงได้นะครับแผงนี้ครับ นี่ครับเจ้านี้ก็แบบหวานครับ ก็จะได้ผลอยู่นะครับแต่ก็ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ก็ดีอยู่ครับ ถ้าดูแลรักษาดีทันเหตุการณ์นะครับ เวลาถ้าติดโรคใบไม้สีน้ำตาลก็ พ่นยาครับ หญ้ามาก็พ่นยานะครับต้องทันเหตุการณ์นะครับถ้าปล่อยไว้เลยตามเลยก็ต้องถ่ายเทือกใหม่นะครับ เอาไปแล้วครับไปแล้ว แปลงนี้ก็จะเสร็จเราเสร็จไปหนึ่งสองสามสี่นี่แปลงที่ห้าแล้วนะครับ แปลงที่ห้า ได้มาเกือบครึ่งแล้วครับประมาณห้าไร่ครับพื้นพื้นที่นาตรงนี้นะครับ ห้าไร่ เจ้าของนาก็ เอาน้ำออกแล้วครับเอาน้ำออกเป็นเป็นแปลงแปลงกันครับแปลงนี้ก็พร้อมปลูกแล้วนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมที่ดูคลิปนี้นะครับเป็นคลิปส่งท้ายของปีหกสามนะครับการปลูกนาดำนานะครับ สำหรับที่จะมาติดต่อนะครับหรือว่าจะถามอะไรเกี่ยวกับ รถดำนาก็ ติดต่อพ่อสมบูรณ์ได้นะครับ เดี๋ยวจะให้พ่อสมบูรณ์บอกเบอร์โทรนะครับ นี่ครับก็คือ ผู้รับงานของเรานะครับจะมีเบอร์โทรใต้คลิปนะครับพ่อสมบูรณ์บอกเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรก็ ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่แปดแปดสามเจ็ดห้า
นะครับอยู่อำเภอภูซางจังหวัดพะเยานะครับ รับเพาะรับปลูกไร่ละ
หนึ่งพันสามร้อยบาท
หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับเรารับเพาะกล้าให้แล้วก็มาปลูกให้นะครับ เวลามีปัญหาอะไรก็ถามได้นะครับพ่อสมบูรณ์ให้ คำปรึกษาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นรถดำนามีปัญหาหรือว่าปลูกยังไงมีปัญหายังไงนะครับ ติดต่อพ่อสมบูรณ์โดยตรงนะครับหัวหน้าทีมงานรับจ้างปลูกนาของเรานะครับ
ขอบคุณครับ
เอาละครับพ่อสมบูรณ์ก็จะไปดำนาต่อนะครับ
จบ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็จะเสร็จแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับที่พาท่านผู้ชมมาดูการดำนาในวันที่หกกันยายนหกสามนะครับ เราแก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับที่จ้างเราดำนาปลูกนานะครับ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับ
ทำมาเกตขอจอบมั้ง เดี๋ยวครั้งนี้ในลงนั่งลงหมอนี้ แต่หอมตำไม่เอา อันหนึ่งตำจี้เนี่ย ถ้าเงินมาสูงจี้เนี่ย ถ้าเทสูงมันจะเอา จิกกานักอันที่มันตำจิกกาน้อย